Sad boy motherfucker. ฉันให้เขามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำ ถ้าฉันมีเธอ ฉันก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอ Why fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค้นฉันไม่คิดมารัก don't give a fuck แม้หลับฝันไม่จะมีเธอในนั้น ฉันจะชี้ให้ชัด ฉันไม่คิดผูกมัดฉันแค่เขาอยากเมาฉันที่เราเจอกัน ฉันยังฟรีสไตล์ชีวิตสบาย ฉันไม่คิดอะไรที่มันดีจะตายใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่งไปดิ I just live my life ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราแฟร์อยากกอดใครก็ตามสบายด้วย your man ไม่มีใครจำเป็นควรต้องกลัวแฟน ใครมีเขาให้เธอคอยเป็นตัวแทน มีความสุขเรานั้นที่เราแชร์คอยก็เกิดที่เราคนที่เราแคร์พูดตามหลักสำหรับที่มันไม่แท้ถ้าไม่โอเคทิ้งฉันไปเลยกันหรอกเป็นเพื่อนกันพอไม่ต้องหาคำตอบ ในท่วงทำนองจริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บ แต่แม่งปลอมปลอมแท้คือกำลังสนุก ในโลกจำลอง และตอนนี้ที่กูเมาอยู่เจ็บไป ชีวิตมีสิ่งที่เราที่อยากลอง และทำไมที่กูเมาอยู่เจ็บตาย คนรู้ยอบตัวกำลังเกตหาย สบายได้ใจเลยกูไม่ได้โกรธเธอ กูความเป็นจริงไม่ได้โคตรเธออยู่ในโลกเดิมที่มันหมุนไวปล่อยให้ความรู้สึกที่มันตัดสินใจ ฉันให้เขามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำถ้าฉันเลือกเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอ Why fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค้น ไม่มีสักคนหนึ่งเลย ไม่ละคนเดิมเดิม นอกจากนั้นคนไร้รัก ที่ไม่มีพักบางไหมครับฉันมันจะคงดี ฉันนั้นมันเกินจริง ก็ว่าทุกวันไม่หาไม่พักเราจะเจอรักหรือมันไม่ง่ายเลยเตือนที่เราง่ายเด็ดก็วน every night จนวินาทีสุดท้าย yeah every โลนโลนกูจะไฟก่อนกูจะตาย ก่อนกูจะตาย